ขอแนะนำ FC ทุกคนนะครับ แกงไตปลาอีฝ้าย แกงไตปลา พร้อมรับประทาน ขวดละ 50 บาท พร้อมส่ง ทั่วประเทศ สำหรับท่านที่ไม่ชอบเผ็ด ให้เติม กะทิ1ทัพพี ใส่เนื้อปลาผักพร้อมรับประทานกับขนมจีนได้ทันที
โชคดีเด้อกับคนใหม่ คนนั้นก็ยินดีนำถึงน้องเจ็บหลาย ฝากไว้ด้วยละกันนะคะซิงเกิลที่2ของเจนนะคะเป็นซิงเกิลล่าสุดนะคะถึงบ่แม่นน้องนะคะฝากไว้ด้วยละกันค่ะ ฮักกันมาตั้งดนสิให้ลืมก็คงบ่งามมือที่เจ้าทิมไปหูบ่หัวใจมันทรมานแต่ก็ขอบคุณเด้อเรื่องราวที่พากันผ่านสิเก็บไว้นานแสนนานอยู่ในส่วนลึกของหัวใจ โอ้ดูแลตัวเองดีๆเดี๋ยวไปอยู่นำเขา โอ้คิดฮอดเจ้าแต่ก็คงเฮ็ดอีหยังบ่ได้ น้องบ่เครียดบ่คงยังคงเป็นห่วงสุดหัวใจอันทั้งไอเลือกสิไปมีความสุขหลายน้องยินดี บ่ต้องกังวล คนมันยังคิดฮอดบ่ต้องเป็นห่วงยังอยู่หมองเก่าตลอดอย่ากลับมากอดยามใดก็ได้ สิบ่มีมือลืมว่าครั้งหนึ่งเขาเคยหากัน โชคดีนะกับคนใหม่ คนนั้นก็ยินดีนำถึงน้องเจ็บหลายความทรงจำขอบคุณเด้อมันช่างมากมาย อดีตวันวานน้องยังเก็บไว้ คำว่าฮักที่อายเคยให้ยังบ่เคยลืม